ก็เปิดบริการ ให้ใช้กันได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะสำหรับ Youtube Premium และ Youtube Music นะฮะ ก็2ตัวนี้จะทำให้การดูคลิปดูวิดีโอใน YouTube ไม่มีโฆษณานะฮะ และยังออกจากแอปหรือปิดหน้าจอ ก็ยังฟังเสียงได้อยู่ เป็นบริการแบบรายเดือนนะ ซึ่ง มีให้เลือกทั้งแบบบุคคลและแบบ Family ที่แชร์ให้กับคนในครอบครัวได้ 5 คน ซึ่งจุดเด่นของบริการนี้ถือว่าให้ความสะดวกสบายและเพลิดเพลินมากกว่าเดิม ก็สำหรับ Youtube Premium นั้นก็คือ มี ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณา มี Original Content ของทาง YouTube ให้ดูทั้งซีรีส์และสารคดี เปิด YouTube เล่นโดยที่ออกจากแอปได้ จะย่อเป็นจอเล็ก หรือปิดล็อกหน้าจอ ก็ได้ เซฟวิดีโอเพื่อดูแบบ ออฟไลน์ได้ ซึ่งบางอันก็ดูไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมัครก็จะน่าจะได้หมดทุกอย่าง แล้วก็แถมนะฮะ ยังใช้บริการ Youtube Music สำหรับฟังเพลงอย่างเดียวได้นะฮะ แต่ว่าต้องโหลด แอปแยกต่างหากนะฮะ สำหรับค่าบริการ Youtube Premium จะมีทั้งแบบรายบุคคลแบบครอบครัว โดยในเวอร์ชัน Android และ iOS ราคาจะไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าหากอยากจะใช้บริการ Youtube Music อย่างเดียวก็ได้นะ ในการสมัครแบบ รายบุคคลเวอร์ชัน Android ฮะ จะได้ใช้ฟรี 4 เดือนแรก เริ่มเก็บเงินเดือนที่ 5 ซึ่งไม่รู้ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปหรือยังนะฮะ ส่วนแบบ Family ฮะ จะใช้ฟรี 1 เดือนแรกฮะ แชร์เพิ่มได้ 5 คน ทีนี้เราไปดูราคากันเลยดีกว่านะ ซึ่ง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลานะฮะ สำหรับเวอร์ชัน Android ฮะ Youtube Premium แบบรายบุคคลนะ เดือนละ 159 บาท แบบ Family เดือนละ 239 บาทนะฮะ ส่วนทาง YouTube Music เป็นเดือนละ 129 บาทนะฮะ แบบ Family ก็ 199 บาทนั่นเอง ฝั่ง iOS นะฮะ Youtube Premium 209 บาท แบบ Family 309 บาทนะฮะ ไปทางส่วนทาง YouTube Music ก็จะเป็นเดือนละ 169 บาท และแบบ Family ก็ 259 บาทนะฮะ ทีนี้มาฟีเจอร์เด่นใน YouTube Music นะฮะ โดดเด่นกว่าบริการสตรีมมิ่งเพลงรายอื่นๆยังไงนะฮะ คือ 1. มีทุกอย่างครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเพลง เพลงและอัลบั้มหลากหลายศิลปิน ซิงเกิล เพลงรีมิกซ์ ผลงานการแสดงสดเพลง cover รวมถึงเพลงที่หาฟังได้ยาก จากทุกค่ายเพลงชั้นนำในเมืองไทย 2. แนะนำเพลงที่เหมาะสมกับผู้ใช้แต่ละคน แอปพลิเคชันของ YouTube Music จะแนะนำเพลงให้เข้ากับผู้ใช้และสถานการณ์นั้นๆ 3. เพลย์ลิสต์หลายพันรายการ 4. การค้นหาเพลงแบบอัจฉริยะ จำชื่อเพลงไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวล ก็คงจะประมาณว่าพิมพ์เนื้อเพลงอะไรอย่างนี้ไปหรือเปล่า 5. วิดีโอยอดฮิต YouTube Music จะช่วยให้คุณไม่พลาดวิดีโอยอดฮิตที่กำลังมาแรงจากทั่วโลก 6. สลับไปมาระหว่างวิดีโอและเพลง สามารถสลับไปมาระหว่างวิดีโอเพลงและเสียงเพลงอย่างเดียวได้ง่ายๆเพียงกดปุ่มเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ YouTube Premium และ YouTube Music นะฮะ ก็ใครอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะฮะ ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไป